เดี๋ยวเดินข้างหน้านิดนึงนะครับ โอ้ ข้างหน้าหน่อย มุมสักสองไม้พอสงสัยจังเลย ลกๆเนี่ย ในพรุ่งนี้เปล่า อืมนะนะ ขวามือขวามือ พุ่งออกมาเลย ตามแล้ว ตรงนี้ได้สวนดิ เรียบร้อยเรียบร้อย ช่อนวะ กับเจอรี่ครับทีเดียวทะลุนะครับ ตัวเป็นหก โอ ที เอส เอฟ นะไทยสตรีทนะครับ ปึ๊กเดียวรู้เรื่องนะครับ ใสสวยด้วย เจอรี่นะครับ ปรีเข้าใส่ครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกบยางนะอันนี้จะเอาตีทำระยะไกลๆฝั่งนู้นก่อน เหมือนมีปลาตามมาว่ะ ดูดินะ มันขึ้นดูมันขึ้น ข้างหน้าเรานะครับ น้ำเป็นคลื่นเลยนะครับนั่งไว้ก่อน กัดหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าไม่กัดต้องลองไปกบยางนะแต่ปลาน่าจะตื่นแล้วนะ ตกใจไปแล้ว นี่นะมันมีปลาขึ้นตรงนั้นแล้ว ฟองให้ฟอดไปหมดแล้วตอนนี้ มันตกใจแล้วมันหนีเปล่า เดี๋ยวเปลี่ยนไปกบยางดูนะครับ โอ้โหนะดูดิ ตามตามตามมีอาการนะครับ ตามเหยื่อมานะครับ โดปะวะ โดป๊อกเปล่า ตามมาดู ตามมาดูไม่กัดว่ะ อย่างนี้ได้สวนนี่ อยู่ไหมอยู่ไหม วิ่งสวนนี่ชะโดแน่ โดป๊อกเปล่า ป๊อกเปล่า อือหือ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ วิ่งวิ่งวิ่ง โดป๊อก ยกเลย โอ้ไอ้ป๊อกเอ้ย แต้มที่สองนะครับ เป็นโดป๊อกนะโอ้ยหลุดแล้ว gripper อยู่นู่นลูก gripper อยู่นู่นใจเย็น อืม โดนะครับ พุ่งตามมากัดเลย